และเจ้าชะตาเนี่ยไม่เด่นเรื่องโชคไพ่ขึ้นเลยว่าคุณไม่เด่นนะเพราะฉะนั้นอย่าเล่นเยอะนะกระเป๋ารั่วด้วยมันจะปวดใจนะเหมือนจะถูกแต่ไม่ถูกได้ไม่คุ้มเสียนะคะแต่เลขตามหน้าไพ่หรือสื่อนำโชคของคุณคือเลขจากความฝันนะคะคนพิการนะจะให้โชคนะจ๊ะนะเลขตามหน้าไพ่มีโทรศัพท์มือถือแต่พอมีลุ้นจริงๆวันพรุ่งนี้เด่นเรื่องโชคซะมากกว่าวันนี้เนาะนะคะ เลขตามหน้าไพ่มี21นะ32 33 38นะติด6กับ7ไปสักหน่อยนะจะ36ดีไหมหรือ37ดีลองดูนะคะ เจ้าชะตามีโอกาสลุ้นโชคนะคะเจ้าชะตาเนี่ยจริงๆเจ้าชะตาเนี่ยเขาก็อย่าเล่นเยอะดวงถ้าจะถูกตลอดเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ให้โชคนะคะโชคสัปดาห์นี้เนาะบอกไปแล้วนะว่ามีโอกาสมีโชคจากผู้ชายผู้ชายนั่งวีลแชร์เสี่ยงเซียมซีขอพรพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสลุ้นมากเลยโดยเฉพาะช่วงวันนี้แหละขับรถออกไปสินะคะ นะคะอ่ะเลขตามหน้าไพ่นะจ๊ะ45เนาะ53 51แล้วจ๊ะแค่นี้เลขน้อยจังอายุพ่อด้วยนะลองดูนะจ๊ะ นะโชคไม่เด่นจ้ะแต่มีโอกาสลุ้นโชคจากแฟนเลขตามหน้าไพ่เนี่ยนะสัปดาห์นี้โดยเฉพาะช่วงวันนี้แหละถ้าขับรถขับลาไปมีคนมาเฉี่ยวมาชนเราหรือเจอใครอุบัติเหตุระหว่างทางนะแนะนำว่าให้เอาเลข ทะเบียนรถของคันนั้นแหละเอามาเสี่ยงดูนะจ๊ะถ้าใครขับมอเตอร์ไซค์อยู่นะคันสีขาวนะแล้วฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมีแผลนะหรือมีตำหนิเผื่อขวาไปสักหน่อยก็ได้ ลองเอาทะเบียนรถของคุณนั่นแหละมาเสี่ยงดูนะจ๊ะเลขตามหน้าไพ่มีนะคะมีเลข6มีเลข1นะจ๊ะแล้วก็2 2 2 3 2 9ติด0 1ไปด้วยเนาะช่วงนี้โชคไม่เด่นนะแต่ยังหมุนเงินได้อยู่เพราะฉะนั้นพี่หวานว่าอย่าเอาเงินไปเทเรื่องการเสี่ยงเกินไปเนาะ เจ้าชะตามีโอกาสลุ้นโชควันนี้เลยเนาะเลขจากความฝัน เลขจากคนตายเลขเก่าๆนะใครไปงานรวมญาติมาแล้วเนี่ยหรือว่าฝันถึงน้องหมาน้องแมวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะถ้าจำวันเกิดเขาได้ถ้าจำอายุเขาได้ลองลุ้นดูหรือถ้าตีฝันเก่งเนี่ยลองดูนะจ๊ะ เลขตามหน้าไพ่เนี่ยมี9 9 4 9 3นะ0 1 2 1เท่านี้เนาะตามเลขเก่าหน่อยนะเลขที่บ้านก็มีโอกาสลุ้นด้วยอายุแม่ถ้าแม่เสียไปแล้วก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกันแม่จะให้โชคนะตัวเองตำแหน่งแม่ขึ้นมาเลยไม่รู้ว่าแม่จะให้โชคจากทางไหนลองให้เขาหยิบลอตเตอรี่ให้ดีไหมนะคะนะมาต่อกันที่เรื่องไหนจะซื้อบ้านซื้อรถถ้าได้บ้านใหม่รถใหม่มาแล้วเนี่ยเราเอาทะเบียนบ้านทะเบียนรถมาเสี่ยงดูได้ด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ อ่ะโชคเนาะโชคเจ้าชะตาโดดเด่นเรื่องโชคนะจ๊ะตัวเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นโชคเด่นหลายๆคนเนี่ยก็กำลังคิดที่จะไปนับเอาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะไปเอาของดีมีของดีกับตัวนะมีของขลังมีเซนส์แรงอารมณ์เนี้ยนะจ๊ะนะแต่ก็อย่าหลงนะตัวเองบางทีเนี่ยเซนส์มันมาแล้วก็เอ๊ะใช่หรือไม่ใช่มันจะเชื่อจะหลงมากเกินไปอันนี้ก็ไม่ดีนะแต่เซนส์คุณเนี่ยแรงแล้วก็มีเซนส์ในช่วงสัปดาห์นี้เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีด้วยเพราะฉะนั้นมีโอกาสมีโชคจากท่านนี่แหละนะคะเลขตามหน้าไพ่ผู้หญิงไม่นะผู้หญิงคนนึงแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยนะเลขตามหน้าไพ่เนี่ยคือ9 3นะ9 6 9 2 9 4 9 5ต้นด้วย5เนาะที่เหลือเนี่ยไปลุ้นกันนะจ๊ะ มาต่อกันที่เรื่องโชคเจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสลุ้นโชคเนาะแต่ไม่น่ามีตัวตัดโชคเลยนะคะมีโอกาสมีโชคจากคนท้องเลขที่บ้านเลขจากการคำนวณนะจ๊ะเนาะเลขพระราหูเนี่ยเลข8มาด้วยนะรอบนี้นะคะนะเลขตามหน้าไพ่ฐานดวงมีโชคตลอดไม่รู้ได้เงินก้อนมาจากไหนแล้วหรือเปล่าตัวเองนะเดี๋ยวพี่อ๋อนจะสลับยังไงดี ตัวเองมีใครได้เงินก้อนหรือได้ของชิ้นใหญ่ของใหม่อะไรมาก่อนหน้านี้แล้วไหมนะคะหรือว่ามีลูก <laughs> เนาะดวงดีนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเลขตามหน้าไพ่คือ21นะ51เนาะ8 4 8 5 8 1นะจ๊ะ มาดูเรื่องโชคนะเจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสลุ้นโชค50-50พอลุ้นนะจ๊ะเนาะตัวเองอยากได้ของใหม่จนนอนไม่หลับเลยแล้วมันเป็นอะไรนะคิดเรื่องอะไรเนี่ยอยากรู้จังเล่าพี่หวานฟังหน่อยสินะคะอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูนะเจ้าชะตามีโอกาสลุ้นโชคนะมีโอกาสมีโชคจากผู้ชายคนหนึ่งนะถ้าเกิดว่าไม่ใช่โชคจากการเสี่ยงหมายถึงว่าจะมีคนใจดีพาไปเลี้ยงข้าวพาไปกินข้าวเป็นได้ทั้งหนุ่มทั้งสาวเลยนะจ๊ะนะเลขตามหน้าไพ่มีเลข9มีเลข1มีเลข4อ่ะเอาจากนี้สิเนาะ91 94 93 98นะจ๊ะเนาะ หมาแมวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสที่จะให้ ต่อกันที่เรื่องของโชคเนาะเจ้าชะตาพอลุ้นเหมือนกันแต่ไม่เด่นมากนะจังหวะวันนี้ไม่เด่นอย่าเล่นเลยดีกว่าแต่พี่อ่ะมีความรู้สึกว่าตัวเองจะบางคนอาจจะซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ก็ได้นะอาจจะซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่มันเหมือนจะได้ข่าวดีแต่ช่วงนี้มันวุ่นวายนิดนึงเพราะฉะนั้นผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะคะโชคไม่เด่นมากมีโอกาสมีโชคจากความฝันนะจ๊ะนะเลขตามหน้าไพ่มี01 8อ๋อไม่ใช่01อ๋อถูกละ0181 77 74แล้วก็75นะจ๊ะ